ซื้อผมไหม
ครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้พ่อกับปู่เยี่ยมอีกนะครับ มื้อนี้มายามตาสปอร์ตนะครับฮอดหม่องอยู่แล้วนี่ล่ะ เถียงให้เถียงนานี่ล่ะเอาเบิ่งนาเราดำ เราดำก้อนหมูดิเนี่ยครับ พันหยังก็ตาเขาพันนี่มาเตี้ยคักแท้
เขาก็ขอแค่ที่เบ็ดกันยังวะ
ก็ขอเจ็ดหนึ่งโว้ยสั่งว่ามาถามตั้งแต่งวดก่อนนี่เนาะพอดีเลย ก็ขอมันมักเตี้ยว่ะพันนี่
มันก็บ่เตี้ยมันมันยืดที่บาทมันชัดมากมันสูงกว่านี้อยู่
โอ้ใบแหล่งามแต่เด้อล่ะเนาะ เออ
นี่ละปุ๋ยทิพย์
ปุ๋ยทิพย์บ่
ครับบ่
โอ้ปลูกดอกไม้หน้าบ้านงามตัวล่ะ มีบักม่วง
ปลูกไม้บูชา
ปุ๋ยทิพย์
อ้าวดอกไม้บูชาเรา อันนี้บัก
พุด
น้ำเขาก็จะออกจากไง
ดอกพุดซ้อน
อันนี้เป็นหมากเขียบเป็นหมากคือกันเนาะต้นน้อยๆก็ได้
เจ๊
อ่า
ปีนี้เล่น
อ่าผู้นี้ล่ะยะแม่เรา
เออ
สวัสดีครับคุณแม่
จ้า
เออมายามเด้อมื้อนี้เออ นี่ล่ะอยู่กันสองเท่านะฮะตาปอดไว้จั่งใดล่ะตาปอด
อืม แต่พอนอนอยู่เปรต
โอ้นอนอยู่เปียทั้งพี่บ่โอ้ย เพียงได้ตา
อืม
เมื่อยว่าไปดำนา
โอ้ย
มื้อนี้ไปบ่ได้เลยว่าติ
ไปบ่ได้แล้ว
ไข่แตกกันวะ
อืม มันเศร้าแล้วจะไปวะ
โอ้ยตาปอด ผมมาแต่อำเภอพุ่นนี้เดี๋ยวนี้
อืม
ผมเราไปอำเภอไปถามหาลอตเตอรี่สองสามแปด
หมูมี
เขาหลดเว่าให้ฟังว่าโอ้ยเมื่อวานนี้ผู้หญิงผู้หนึ่ง
มันรวบไปแล้ว
มาซื้อ รวบไปเบิดว่าซั่นทั้งสามแปดแปดสามว่าซั่น เป็นเงินเป็นเงินหมื่นสองว่าซั่นเขาว่า
มัน มันมันไม่ใหญ่บ่เนาะ
จักผู้ใดไปเอามันคือเอาคักเอาเนี่ยแท้
แม่รุ่นบอกเขานี่นี่
ฮะ
แม่รุ่นบอกเขาเลยบ่ละ
ที่
มันคนตลาดคือกัน
คนตลาดบ่
ย่านแม่นอยู่นี่
โอ้เขาไปหาเอาไว้ก่อนเลยเนาะ
ว้าย
เอาอันเลขมันมาจังไหนมันมาคือสีดังคักแท้คุณคุณพ่อ
โอ้จักแล
พ่อป้อด
วมันออกกันสองมือ
อืม
มือรุ่นมามันก็ขึ้นกับฝันนู่นไหม
ก็ฝันเลยแม่นบ่
โอ้ยมีผู้ชายผู้เฒ่าๆ
เออ
จอยๆนั่นปีๆลงมา
เออ
แล้วผมจะนอนผมเลยว่า โอ้ยให้โชคให้ลาภไปเด้อปู่ไอ้ว่าซั่นโอ้มื้อนั้นเอาดอกไม้ใส่ขันแปดคำมื้อนั้นมื้อนั้นเออมื้อแปดคำ
โอ้เป็นมือแปดคำมันเถอะ เออ
นี่ปู่ผมอยู่หันนี่ ดอกไม้ใส่โอ้ยทุกข์ยากปากหมองหาหาเลยกินได้ทานแน่ว่าซั่นเนาะ
เออ
ก็ไปนอนก็ ปรากฏว่า ฝัน ซ้ำที่ซ้ำซากอยู่หั่นน่ะ
เออ
จน ยังตีสามตีสี่สี่เมีย ปะยังว่าตัวเดียวอยู่ก็มันก็ที่คะนิ่งอยู่บ่เศร้า
เออ โอ้เพิ่นยังบอกหลายเที่ยวหลายที่แท้ซั่นแท้บ่ในฝันน่ะ
อืม เอามาสั่นเขียนใส่ใบขาวๆแต่ว่าเลขมันเป็นตัวแดงนี่
เออ เออเออเออ
เอามาสั่นเนี่ย มาสร้างว่าแท้
สองสามแปดชัดเจนเลยว่าติ
สองสามแปดโว้ยเลขสามเลขแปดงามงามกว่ายังว่า
เออ เออ
โอ้โห
ได้คุยหยังกับเพิ่นบ่ล่ะพ่อ
ก็บ่ได้คุยแล้วเพิ่นให้ก็เอาแล้วก็
โอ้ฝันง่ายๆเนาะ
บ่ซั่นแหล้ว
เอ้าแต่ก่อนฝันจังซี่มันเป็นจั่งใดนะพ่อมันออกบ่
โอ้ยเคยถืออยู่เด้กันฝันจังซี่
เอาเอาเล่างวดก่อนให้ฟังดูเป็นจั่งใดงวดก่อน
อืม งวดที่เก้าหั่นบ่
เออ
งวดที่เก้านี่ก็ให้คือกันจังซี่ล่ะ
เออ
บอกกับยายอยู่เด้ตื่นขึ้นมายาย
เออ
ของมาเขียนเลขให้ข่อยผู้หญิงว่าซั่นแหม
เออ
เขียนเลขสิบเก้าให้ข่อยว่าซั่นแหม
เออ
ไปซื้อไสก็ซื้อยากยากบ่จะได้นำมากันค่า
เออ
ได้มันก็บ่ให้หลายตัวซ้ำให้ตัวเดียวจะได้ตามเลขมันดังเลขดังเลขเจ้า
เออ ตกลงได้พันหนึ่ง
ตกลงในตัวเดียวเท่านั้น
อืมอืม
งวด งวดที่เจ็ดก็ไปซื้อก็บ่ได้
งวดสิบเจ็ดผ่านมาน่ะ
เออบ้านนี้ไปซื้อลอตเตอ้รี่ไปซื้อตัวไม้สามใบไปซื้อตัวถามนั่นแม่
โอ อืมอืม เออ เออ เออตัวใดล่ะแม่อันสามใบ
ซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามตัวนึง ซื้อซื้อกันไว้
อืม
สามเจ็ดเจ็ดสาม
แล้ว เออ
ถามเราพุ่น
อืม
ผู้เราเห็น
แล้วก็ซื้อ ศูนย์สองแปดตัวหนึ่ง
ศูนย์สองแปด
อืม เลขสามตัว
อ่า
อืมแล้วก็มาซื้อ มันมาซื้อ อ่าสามเก้าตัวหนึ่ง
เออ
มันออกสองเก้าเห็นบ่หัน
โอ้สุยปิดเนาะ
สุยปิดโอ้ยแต่สุยก็จะว่า
เออเออสามเก้าออกสองเก้าเออสุยสุยเอาแล้ววันนี้อันหนึ่งเจ็ดนี่ว่างหันมันไปตรงเลขอันเขาเขาเลยบ่ขายให้
เขาบ่ให้ก็ยังว่า
บ่ให้จักตัวเลยเนี่ย
บ่ให้
โอ้
หวยใต้ดินก็บ่ได้บอกลูกสาวซื้อมันบ่ได้หรอก
แต่ว่าอัน
พ่อว่าซั่น
เพิ่นมาเขียนให้คือเก่าหล่อนบ่หนึ่งเจ็ดว่าหั่น
อันนั้นอันนั้นนั่นเพิ่นบ่ได้เขียนให้ฝันฝันอันนี้
อ่ะ เออฝันว่าจังไดล่ะพ่อ
อืม ตัวเลขหนึ่งเจ็ดนี่ฝันว่าอัน อันมันไปยังบุบ่ปรากฏว่าอัน เขาบอกกันละแต่เขาบ่เขียนให้อันนี้
อืม อืมอืม
โอ้ยมันแม่นบ่มันสิออกตายแต่ตัวเก่านี่บ่เรียกว่าซั่น
อืม
ว่า
อืมโอ้เขาบอก
อืมเขาบอก
มันที่ออกตายแต่ตัวเก่านี่มันหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดอยู่นี่ติ
ก็เลยว่า ก็ได้เถียงก็ได้เถียงเขาจังซั่นจังว่ามันบ่ได้ในงวดเถียงเขา
เออ โอ้
ไอ้ซื้อเขาก็บ่ให้
<laughs> แต่ว่างวดนี้มาสามตัวนี่นี่ติเนาะ
งวดนี้นี่
มันคือจังเบอร์คักแหละ
มักหลายงวดนี้แต่ว่าเฮ็ดจังได๋
สองสามแปดน่ะติเกลี้ยงไว้แล้วพ่อบ่ได้ไปเบิ่งได้แล้วบ่ได้บ่ได้
บ่ บ่ได้มันบ่
เออบ่ได้
บ่ได้ก็คือบ่ได้ซื้อเท่านั้น
เออบ่ได้ก็บ่ได้ซื้อเนาะ
ใช้แต่ผู้อยู่ไกลซื้อได้สิส่งมาให้ใช้เท่านั้นบัด
เอออ้าวเอฟซีเอ้ย
ก็จบ
ผู้ใดฟังพอสปอร์ตเว้าแล้วก็อาศัยแต่ผู้ทักไก่พุ่นล่ะผู้ใดได้หลายก็เพื่อแพ้มาทักตาได้สิฝันให้อีกว่าแล้วว่า เออโอ้ยตาสวรรค์นะบัก น้อยหน้าเขียบ
ปีนี้น้อยๆตัว
ตากำลังตี
ปีนี้มันแรง
เออ
ทุกปีโอ้ยหน่วยสองปั้น
เออ
เกียบหนังเลยนี่
โอ้
ปีนี้น้อยๆปีนี้
พอได้กินอยู่ตัวเนี่ยเนาะ เอาเอาตา จังได๋มันก็ออกคักละสองสามแปดมันดังคักวันเนี่ยเอ้าได้ยินข่าวว่าเลขโพธิ์ทองตัวใดเขาเขาบอกกันมา
บ่เขาบ่ได้บอกเรื่องนี้เขาบอกเขาบอกตูวีถามมาจังซี่อย่างมันบ่มันบ่ก็ฟังมันบ่คักหรอก
เออ เออเออ
เพราะว่าผมบ่ค่อยเข้าใจฟังเขา
เออเออ
มันมาแปดมีแปดงามมาถึงงามอีหลีแปดบางที่ได้ยินแต่ว่าเท่านั้นผมได้ยินว่างั้นมัน
เออ ตัวตัวคู่มันตัวใดล่ะบัดนี้
เขาบอกกันแต่ว่าสี่แปดห้าแปด สามแปดสี่แปดห้าแปดยินแต่ว่าเท่านี้ผมยิน
โอ้
ยินว่าเท่านี้
บอกบอกมาสามคู่เนาะ
ว่าเท่านั้นมันวางกันแต่ว่าแปดตัวเดียวแปดตัวเดียว
สามแปดสี่แปดห้าแปดแปดตัวเดียวแม่นบ่
เขาบอก ตอนนั้นน่ะลงใต้ตัวเดียวแปดงามงามบางที
โอ้
มันออกตัวนี้ก็
ไปเยี่ยม
ฮะ
ไปหาซื้อเลขหวยใต้ดิน
มันไม่ยากหรอกไม่แรงกันเราสิได้
เออ
ซื้อหวยใต้ดินสิได้อยู่
เออพอสิได้อยู่ดอก
อืม
อืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ไม่แรงก็ต้องได้อยู่
อ้าวตาสปอร์ต แก้ความฝันคักแล้วล่ะฮอดมื้อนี่มื้อแลงสิฝันอีกบ่พ่อ สิฝันตื่มอีกบ่
เดี๋ยวบ่บ่ได้
สิฝันว่าได้กินหยังอีกบ่
มันขึ้นมันไข่มันบ่เพ้อเชื่อแล้วมันนอนบ่ได้เลยค้างมันขึ้นนี่มันขึ้น
เออโอ้ย ไข่เสียนเนาะเออเป็นจังซั่นล่ะ
อืม
อย่า
เอออ้าว
ผมเศร้าตาย
ได้
ไข่เอ็นก็ยังว่าเจ้าว่าไข่เอ็นยี่อย่าง ฟาดยาลงไป
ปู่เยี่ยมพารวยก็มาสัมภาษณ์ตาสปอร์ตให้ฟังจะจะ
อืม
นี่ล่ะ
เจ้าว่าไข่เอ็น
บ่ได้จากใบดอกว่าซั่นมันเขาเอาหนีเบิดแล้ว ฝากเพิ่นซื้อจักได้บ่ได้บาทนี่โอ้ยรางวัลที่หนึ่งได้บ่นำบาทนี่
นั่นแหละ ย่านบ่คืออยู่ดอก
เอาให้ออกมาก็แล้วกัน
แม่ยายรุ่นเราก็ห่วงนำไปขายของเนาะแต่เราสิได้บ่
อืม ออกมาบ่ย้านดอกตาปอดว่า ฝันอีกคือเก่าแล้วว่าซั่นปู่ปู่หาดพระเพิ่นให้สู่งวดอยู่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า สิบเจ็ดก็ให้ ว่างั้นน่ะ อ่าให้ต่องวดก็สองสามแปดนี่มันสิออกบ่ เอาใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ อ่าชมเพื่อ อืมเป็นการบันเทิงการสนุกสนาน
อืม
นะครับอืมชมเพื่อ อ่าแบ่งปันกันไปซะแล้วครับ อืมปู่เยี่ยมก็มีซ้ำนี่แหละสำหรับคลิปนี้
อ่า
ครับปู่เยี่ยมกับตาสปอร์ตก็อำลาพาจากครับผม สวัสดีครับอ่า
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับตาลาเด้อ
อ่า
อ่าผู้ใดชมคลิปนี้ก็มีโชคมีลาภกันสุขปู่สุขคนเด้อครับ สาธุสาธุสาธุ
อ่า